สวัสดีค่ะ น้องหวานสมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ วันนี้มีรถเก๋งทรงสปอร์ตมานำเสนอนะ เป็นรถปี 2021 นะคะ ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะ 1 ปีแรกผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าคะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมาดูกันค่ะ มาดูกระจังหน้าโฉมหน้าเป็นรถปีใหม่ ๆ แล้ว สีนี้นะ บอกเลยว่าหลายคนตามหากันมาก ๆ เลยค่ะ มองเห็นด้านล่างโอ้ แม็กอลลอยจากศูนย์ toyota แม็กสวยๆ แบบนี้เลย แล้วก็ยางเปลี่ยนให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าค่ะน้องหวานใจดีมากเลยบอกก่อนนะ ติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคัน ติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคันค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครอยากได้นะ พนักงานบริษัทนะ อยากได้คันนี้นะ1 ปีแรกผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครอยากได้ใช้บัตรประชาชน 1 ใบสามารถจัดผลไฟจัดไฟแนนซ์รู้ผลเครดิตภายใน 5 นาทีค่ะ ไม่เกิน 2 วันได้รับรถกันแน่นอนค่ะ มาเรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่ด้านในเป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ สวยมากดูแลทำความสะอาดง่ายนิดเดียวนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่นครบทุกอย่างเลย เลขไมล์แค่ 35,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ด้านในสวยมากๆเลยนะพี่ๆขาใครได้ไปนะ ใครได้เป็นเจ้าของก็คือคุ้มมากๆเลย ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท 1 ปีแรกใครอยากได้นะ โทรหาน้องหวานได้เลยที่เบอร์ 061-4786595 ค่ะ ง่ายๆนะ โอนจองผ่านช่องทางออนไลน์ ถ้าไม่อยากโทรหาน้องหวาน พิมพ์มาเลย เพจ Facebook รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ มีแอดมินน่ารักน่ารักดูแลให้คันนี้เปิดยังไง ยังไง คันนี้เป็น 5 ประตู นี่กว้างมากๆ นั่งได้สบายเลย แล้วก็ อะไหล่ครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ลูกค้าขาใครอยากได้เป็นเจ้าของคันนี้ ง่ายมาก ง่ายนิดเดียวเลย โทรหาน้องหวานเลยที่เบอร์ 061-4786595 ค่ะ ลูกค้าโอนจอง 200 บาท น้องหวานลดให้เลย 20,000 บาทค่ะ โอนจอง 200 ลดไปเลย 20,000 บาทค่ะ ใครอยากได้รีบโทรหาน้องหวานเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องหวานขอตัวไปรอรับสายลูกค้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย